วันนี้โอกาสดีนะคะที่ได้มาร่วมทำบุญกับ ญาติธรรมหลายๆท่านแล้วก็กับเพื่อนๆค่ะ กำลังเตรียมของใส่บาตรนะคะ ขมักเขม้นเลยค่ะ คุณแมวกับคุณนางน้อยค่ะ ผู้ใจบุญทั้งสองท่านค่ะ นะ ใจก็งามหน้าตาก็งามนะคะ
เป็นคักนะ
คนไทยก็งามนะคะ
จิตใจก็สวย ใบหน้าก็สวยงาม เป็นกุลสตรีค่ะ วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยค่ะ ใส่ผ้าสิ้นนะคะ ดูผ้าสิ้นค่ะ สวยค่ะ สวยค่ะ สวยงามค่ะ ทั้งสองสาวค่ะ บรรยากาศดีมาก มีความรู้สึกยังไงคะ สองสาวที่ได้มาทำบุญค่ะ
ชุ่มฉ่ำ
อิ่มบุญอิ่มใจ
อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มบุญอิ่มใจ
ชุ่มฉ่ำอิ่มบุญ
ใช่ไหม บรรยากาศก็ดี ก็มีอาหารหลากหลายที่พวกเราเตรียมเอาไว้ตักบาตรในวันนี้นะคะ แต่ละคน ตื่นแต่เช้า เพื่อเตรียมตัวที่จะมาทำบุญตักบาตรร่วมกันกับเพื่อนๆค่ะ ให้ชมบรรยากาศตอนเช้าขณะที่พวกเรารอตักบาตรบรรยากาศดีมาก เงียบสงบแล้วก็อากาศเย็นสบายค่ะ
ขอระลึกถึง คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูอาจารย์ ขอจงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 ไป มือขวาทับมือซ้าย
คุณนางน้อยกำลังสอนเพื่อนเดินจงกรมนะคะ พุทโธ พุทโธ ทำใจให้เป็นสมาธิค่ะ ก้าวขาขวาพุท ก้าวขาซ้ายโธ พุทโธ พุทโธ หลังจากเดินจงกรมแล้ว ก็มานั่งสมาธินะคะ แต่ละคนดีใจค่ะ ที่ได้มาร่วมทำบุญ กับเพื่อนๆและก็ญาติธรรมค่ะ ปลาบปลื้มใจมากที่สุดค่ะ เป็นวันแห่งความสุขของทุกๆคนนะคะ หลังจากที่พวกเราไปร่วมทำบุญด้วยกันเสร็จแล้วก็มาแวะที่บ้านคุณต่อยนะคะ คุณอาเล็กบอกว่า มีความสุขมากที่ได้ไปร่วมทำบุญกับลูกๆหลานๆค่ะ หลานๆก็มีความสุขค่ะ คุณอาเล็กก็มีความสุข ไว้โอกาสหน้าพวกเราจะไปร่วมทำบุญด้วยกันอีกนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชม ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ